เรื่องเล่าคอนโดหลอนตี 2:15 สวัสดีครับทุกคนเรื่องที่กำลังจะเล่านี้เป็นประสบการณ์ตรงของผมเองที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นเวลาโดยประมาณ 9-10 ปี ตอนนั้นผมเพิ่งเริ่มทำงานใหม่ๆหลังจากทำงานได้1 ปีผมก็เริ่มขยับขยายหาที่พักที่ราคาค่าน้ำค่าไฟเป็นราคาปกติแบบค่าน้ำค่าไฟบ้าน จึงเริ่มเป็นที่มาของเรื่องที่กำลังจะเล่าตอนนั้นผมเองก็เริ่มเร่งหาที่พักแทบทุกวันเนื่องจากภายในสิ้นเดือนจะหมดสัญญาที่ปัจจุบันแล้ว ดูหลายที่ที่ไหนถูกใจโทรคุยโทรหานัดเพื่อดูสถานที่จริงดูสภาพแวดล้อมต่างๆจนมาถูกใจกับคอนโดนี้จึงทำการโทรนัดเพื่อขอดูห้อง หลังจากดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วขณะที่กำลังกลับลงมาจากลิฟต์เพื่อออกมาที่จอดรถก็ได้เจอป้ายประกาศปล่อยเช่าที่ติดอยู่ในบอร์ดของคอนโด ซึ่งอยู่หน้าลิฟต์เลยคือแบบนี้ครับห้อง A คือห้องที่ผมนัดเอเจนต์เพื่อให้พามาดูห้องนี้ราคา 7,000 บาทแต่ห้อง B คือห้องที่เจอติดประกาศอยู่ราคา 7,000 เหมือนกันแต่ขนาดของห้อง B นั้นมีขนาดที่ใหญ่กว่าผมก็ได้แต่นึกในใจและคุยกับตัวเองว่าแต่ข้างในห้องจะเป็นยังไงนะต้องขอดูห้องจริงก่อนดีกว่า ผมจึงแจ้งเอเจนต์ไปว่าผมขอตัดสินใจก่อนและจะแจ้งกลับไปอีกครั้งและเมื่อแยกย้ายจากเอเจนต์ที่เป็นตัวแทนห้อง A แล้ว ผมจึงรีบติดต่อไปที่เบอร์ที่ได้ระบุไว้ของห้อง B ในทันทีโชคดีที่ได้เจอเจ้าของห้องโดยตรงเลย บทสนทนาระหว่างผมและเจ้าของห้อง B ผม สวัสดีครับ เจ้าของห้อง สวัสดีครับ ผม พอดีผมเห็นประกาศปล่อยเช่าห้องสนใจครับห้องยังว่างไหมครับ เจ้าของห้อง คอนโดชื่อ ใช่ไหมครับ ผม ใช่ครับ เจ้าของห้อง ยังว่างครับสนใจเข้ามาชมห้องก่อนไหมครับ ผม สนใจครับถ้าวันนี้เลยพอจะสะดวกไหมครับพอดีผมมาดูห้องที่นี่พอดีครับหรือถ้าไม่สะดวกถ้าเป็นพรุ่งนี้พอจะได้ไหมครับ เจ้าของห้อง วันนี้ได้ตรับผมอยู่สระบุรีขอเวลาสัก 2-3 ชมนะครับพอดีผมติดธุระอยู่เดี๋ยวผมวิ่งไปเปิดห้องให้ครับ ผม โอเคครับเดี๋ยวผมหาที่นั่งรออยู่ระแวกนี้ครับ จบบทสนทนาผมดีใจมากได้ดูจบเลยในวันนี้ และเมื่อเจ้าของห้องมาถึงเขาก็ยื่นกุญแจให้ผมด้วยความรีบร้อน ขออธิบายลักษณะเจ้าของห้องก่อนนะครับดูเป็นคนมีฐานะขับรถเบนซ์สปอร์ตและอาชีพของเขาคืออาชีพที่ใช้เครื่องมือหรือใช้มีดเยอะๆเนื้อตัวสะอาดสะอ้านผิวขาวเอาแค่นี้พอนะครับ มาต่อกันที่บทสนทนาของผมกับเขาเมื่อเจอกัน เจ้าของห้องต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้พาชมด้วยตัวเองพร้อมยื่นกุญแจให้และบอกชั้นและเลขที่ห้อง ผมอ้อครับครับแล้วกุญแจให้ผมฝากไว้ที่ใครได้บ้างครับหลังดูเสร็จแล้วผมซึ่งงงๆอยู่ในใจแต่ก็คิดว่าก็ดีเหมือนกันได้ดูแบบสบายๆไม่มีใครกดดัน เจ้าของห้องฝากไว้ที่นิติคอนโดได้เลยครับผมต้องขอตัวก่อนนะครับเรื่องราคาเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวกติดขัดตรงไหนโทรคุยกันได้เลยนะครับ ผมโอเคครับขอบคุณมากครับ และเขาก็ขับรถออกไป ผมก็เริ่มเดินเข้าไปในตึกและกดลิฟต์เพื่อขึ้นไปดูห้อง ในขณะที่รอลิฟต์อยู่นั้น มีต่อ